สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้านะครับเนาะพี่น้อง ตอนนี้ตี 1:35 นะครับเนาะ ครูอ๊อดรับงานไว้ รับงานแต่งหน้าไว้นะครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปแต่งหน้าอยู่โรงเรียนประชาสรรค์นะครับเนาะ เป็นคณะครูครับพี่น้องที่จะร่วมงานเกษียณ สิเป็นจั่งใดรอติดตามนะพี่น้อง แต่ตอนนี้ครูอ๊อดขออนุญาตไปรับผู้ช่วยก่อน เฮ้ย ผู้ช่วยครูอ๊อดจะเป็นใครนะครับเนาะพี่น้อง รอติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง แล้วพ้อกัน <laughs> ไปหาเสบียงครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮามาถึงบ้านน้องจูนนะครับเนาะ จะเอาน้องจูนไปช่วยด้วยนะครับเนาะพี่น้อง <laughs> คนเดียวน่าจะบ่ไหว เพราะว่ากลับมาต้องไปจัดโต๊ะประเมินต่อนะครับเนาะ ครูอ๊อดประเมิน 9 โมงเช้าพี่น้อง โอ้โห สู้ชีวิตมากนะครับ มาแล้วพี่น้อง ผู้ช่วยคนสวยนะครับเนาะ ไปกันเลย
โอ้โห น่าสุดๆ เลย
ใครเขารับงานเช้ากัน เอาครูจูนมาเป็นผู้ช่วยพี่น้อง แบกไฟ
อยู่ห้องสอง
ปลุกค่ะ ไม่ใช่ปลุกค่ะ ไม่ค่ะ ไม่โทรหา ไม่โทรหา ไม่โทรเองค่ะ โทรหา ไม่ได้โทรหา
อยู่ไหม อยู่ไหม เพราะว่าไม่ได้ปิดคลิปเลย นี่มันต้องรับพี่ลูก เสร็จงานแล้วพี่น้อง